สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถจักรยานยนต์สุดล้ำที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Honda XADV เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดรถแนว Adventure Scooter ที่ผสมผสานความแรงความหรูและความอเนกประสงค์เข้าไว้ในคันเดียวบอกเลยว่าสายท่องเที่ยวหรือแม้แต่ขี่ในเมือง ต้องไม่พลาดรุ่นนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Honda XADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาในรูปทรงที่ดูดันสปอร์ตล้ำยุคมากขึ้นชุดไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกแกร่งและชัดเจนมากยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ ให้โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม พร้อมสีสันใหม่ ที่มีให้เลือกทั้งสีดำด้านสีแดงเมทัลลิกและสีเทาด้าน ซึ่งเพิ่มความดุดันให้ตัวรถอย่างชัดเจนบอดี้ด้าน ข้างเสริมการ์ดและกันล้มแบบออฟโรด พร้อมบังลมหน้าปรับระดับได้เพื่อรองรับการใช้งาน ทั้งในเมือง และเส้นทางวิบากล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วล้อหลัง สิบห้า นิ้ว พร้อมยางแบบ Dual Purpose ที่รองรับ ได้ทั้งถนนเรียบและเส้นทางฝุ่น ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง สูบขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด ประมาณ ห้าสิบแปด แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์ DCT หรือ Dual Clutch Transmission แบบอัตโนมัติ หก สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและต่อเนื่องอย่างยอดเยี่ยมสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด ได้แก่ Standard Sport Rain และ Gravel โดยที่แต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ ระบบเบรก และระบบควบคุมการทรงตัวให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ระบบเบรก เอ บี เอส หน้า หลังพร้อมระบบ เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control ช่วยควบคุมการลื่นไถลเมื่อเจอพื้นลื่นหรือทราย ส่วนภายในของ Honda XADV เจ็ดร้อยห้าสิบ นั้น ก็คือความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งแบบ สอง ตอนที่นั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้โดยสารแฮนด์ที่กว้างทำให้ควบคุมได้ง่าย หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วน และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Honda Smartphone Voice Control ได้รวมถึงการมีช่องเก็บของใต้เบาะที่กว้างพอสำหรับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบและช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จมือถือกล่องเก็บของด้านข้างสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เหมาะสำหรับสายทัวริงระยะไกล การขับขี่ Honda XADV เจ็ดร้อยห้าสิบ นั้น ต้องบอกว่าราบรื่น และนุ่มนวลมากแม้จะเป็นสกูตเตอร์แต่ความแรงของเครื่องยนต์และเกียร์ DCT ทำให้มีความสนุกไม่แพ้บิ๊กไบค์เลยทีเดียวระบบช่วงล่างหน้าแบบโช้คหัวกลับ upside down และโช้คหลังเดี่ยวปรับได้ให้ความมั่นคงในการเข้าโค้งและขี่บนทางขรุขระเบรกหน้าคู่พร้อมคาลิเปอร์สี่ pot ให้แรงเบรกที่มั่นใจ ในด้านราคานั้น Honda XADV เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ในประเทศไทย ซึ่งเมื่อเทียบกับฟีเจอร์เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ใช้งานได้ทั้งในเมืองขับเที่ยวหรือเดินทางไกลอีก ทั้งยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมจาก ฮอนด้า ทั่วประเทศ โดยรวมแล้ว Honda XADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ตอบโจทย์ ทั้งความสปอร์ต ความหรูหราความแรง และความอเนกประสงค์เหมาะกับคนที่รักอิสระชอบการเดินทาง และอยากได้รถที่ใช้งานได้ครอบคลุมทุกสถานการณ์หากคุณกำลังมองหารถคู่ใจคันใหม่ XADV เจ็ดร้อยห้าสิบ คันนี้นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งแล้ว คุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับรุ่นนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จากเรานะครับขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ